Magazin.
เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูดอกไม้สีขาวนะคะ นี่ไงที่พี่บอกว่าเหมือนดอกจำปาหรือว่าดอกอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้เขาบานแล้วนะคะทุกคน พี่เห็นดอกหญ้าด้วยนะคะ ดอกหญ้าสวยงามมากเลย เดี๋ยวเราปรับกล้องกันนะคะ นี่ดอกนี้นะคะทุกคนที่พี่ว่ามันเหมือนดอกอะไรอ่ะเขาเรียกดอกอะไรนะ เดี๋ยวพี่ค้นหาแล้วพี่จะใส่เป็นซับไตเติลให้ทุกคนได้เห็นนะคะ สวยงามนะ ต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ต้นเขาใหญ่มากเลย เห็นดอกใกล้ๆนะคะ มีผู้คนมาเยอะนะคะ นั่งเป็นหย่อมๆ นั่งเป็นจุดๆนะคะทุกคน มาดูใบไม้ผลิ ดอกไม้เริ่มออกแล้วก็จะเริ่มบาง จะเริ่มบานนะคะ สักพักหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะเข้าใกล้ดอกไม้อีกสักนิดนึงนะคะทุกคน พอมันบานสะพรั่งแล้วจะสวยงามมากเลยนะคะ ดอกหญ้าก็ยังสวยนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเวียนหัวกับภาพของพี่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอสวนสาธารณะนี้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคน แต่เสียดายมากอ่ะ เขาห้ามปิ้งย่างนะ ไม่งั้นก็คือจะสนุกสนานมากกว่านี้นะคะ ดูนะคะบรรยากาศรอบๆของที่นี่นะคะ ยังแห้งอยู่นะคะ มันเป็นต้นฤดูของใบไม้ผลินะคะทุกคน แต่ว่าดอกไม้นี้ดอกไม้ที่อยู่หลังพี่นี่สวยงามมากเลยนะคะทุกคน สวยงามมากจริงๆนะอยู่ตรงนั้นนะ มันคือดอกสีขาวนะคะ ต้นหญ้าสีฟ้าก็สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความสวยงามเรื่อยๆเลยนะคะ สักพักหนึ่ง แต่ไม่มีเป็นสีแดงอ่ะ มันจะมีเป็นสีนี้นะ ไปสำรวจข้างหน้ากันต่อนะคะทุกคน ต้นชนิดนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคน พอเวลาดอกมันจะบานออกมาแล้วจะสวยงามมากเลยนะคะ สีแดงๆ เรามาสำรวจกันเบื้องต้นก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ปีที่แล้วพี่ไม่ได้มานะคะที่นี่ พี่จะมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ เราจะไปเที่ยวแถวพลันเทนบลูมกันมากกว่านะคะทุกคน เพราะว่าปีที่แล้วนี้จะประมาณว่ากลัวสถานการณ์เล็กน้อยก็เลยไม่ค่อยจะออกไปไหนนะคะ แต่มาปีนี้ทุกคนไม่ค่อยจะกลัวอะไรมาก เพราะว่าทุกคนมีการป้องกันดี แล้วก็อาจจะชินชาไปแล้วนะคะกับแบบนี้ เพราะว่าคือดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็มีภูมิต้านทานดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะทุกคน ดูข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนดูภาพด้านหลังนะคะ เมื่อกี้พี่ถ่ายด้านหน้าที่เห็นพี่คือมองดอกไม้ไม่ชัดนะคะ เขาจะเล่นกีฬาเขาจะเล่นอะไรแบบนี้คือจะมีกิจกรรมทำกันที่นี่นะคะ นี่ก็คือต้นดอกไม้เหมือนกันนะคะทุกคนคือสวยงามนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือรอเวลานะคะ รอเวลาเบ่งบาน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นสวนสาธารณะของเมืองนี้นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากแล้วก็กว้างมาก สามารถที่จะปิ้งย่างได้ เหมือนสวนดอกไม้ที่พี่พาไปเมื่อรอบที่แล้วนี้คือไม่สามารถที่จะปิ้งย่างได้ แต่สวนนี้คือสามารถที่จะปิ้งย่างได้ แต่ว่ารัฐบาลเขาห้ามไม่ให้ปิ้งย่างก่อนนะคะ ช่วงนี้คือเสียดายมาก มีคนเล่นเรือด้วยนะคะ ไปดูใกล้ๆกันนะคะทุกคนอากาศกำลังดีนะคะ วันนี้ 15 องศานะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะสั่นหรือเปล่า เพราะพี่ถือไม้ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ไม้กันสั่นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ